กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะคุณผู้ชมโอ้โห รู้สึกปลื้มปิติยินดีมากเลยฮะผมวันนี้เป็นวันปล่อยรถอีกหนึ่งวัน ซึ่งลูกค้าเก่ามาซื้อเพิ่มนะครับจริงๆก็ดีใจทุกคันแหละที่ได้ส่งมอบรถได้ขายรถให้กับ ลูกค้าทุกๆท่านนะฮะต้องบอกว่าวันนี้นะครับคุณผู้ชมที่เซลล์ต้นกำลังจะมาปล่อยรถเนี่ย ลูกค้านะมาอุดหนุนคันที่2นะครับออกไปแล้ว1คันนะครับประมาณ1ปี นะครับก็มาซื้อเพิ่มอีก1คันนะครับคันแรกเนี่ยที่ออกไปเป็นรถตอนเดียว นะฮะทำคอกแหนบเพลาลอยจัดเต็มครบเลยนะฮะ ส่วนคันที่2นะเดี๋ยวเซลล์ต้นจะพาไปดูเป็นรุ่นอะไรแต่ต้องบอกว่าลูกค้าเนี่ย ชอบสีที่มันเหมือนเดิมนะคันแรกนะเป็น เทาดำเนาะเทาดำตอนนั้นคันนี้เป็นเทาแลมโบนะฮะเฉดสีก็จะเปลี่ยนออกมาอีกหน่อยนะฮะคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ลูกค้ามาซื้อรถรุ่นอะไรนะฮะแล้วความหล่อของรถเนี่ยหลังจากที่ไปตกแต่งมาแล้วจะเป็นยังไงฮะ ไปครับผมนี่ครับคุณผู้ชมก็รถที่ลูกค้ามาซื้อในวันนี้นะฮะก็ เป็นเจ้าตัวเกรด Highlander LDA นะครับผมนี่ สีเทาแลมโบนะคือต้องบอกว่าเทาแลมโบนี่ เวลาใส่แม็กน้ำตาลนี่เขาดู ดุดันมากเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ ล้อเป็นสีน้ำตาลไหม ตัวก้านเนี่ยจะยิงทรายนะครับส่วนขอบเนี่ยจะเป็นทำสีนะครับจะเรียบๆแต่ก้านนี่จะสักๆนิดนึงมันจะเป็นแบบ ยิงทรายนะฮะ ใส่ปลอกกันสั่นให้หน้าหลังนะคุณผู้ชม นี่น็อตน้ำเงิน นะครับผม นี่แล้วก็ ใส่กันสาด นะครับหน้าหลังติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับ นี่ภายในก็ถ้า LDA ก็จะโทนลักษณะประมาณนี้เลย เบาะหน้าเป็นเบาะผ้าเบาะแคปที่เราใส่ให้ไปเป็นเบาะหนัง นะครับกุญแจรีโมท ผมลืม เอาผ้าคลุมให้ลูกค้าเดี๋ยวต้องเดินไปหยิบนะฮะ นี่ด้านหน้าของตัว LDA ก็ สวยงามดุดันลักษณะประมาณนี้ก็ ลูกค้าท่านนี้นะฮะเดินทางมาจาก จังหวัดชัยภูมินะฮะก็มาอุดหนุนเซลล์ต้นเป็นคันที่2แล้วนะครับ คันแรกเป็นรถคอกซิ่งนะฮะเครื่อง 3,000 อันนั้นวางแหนบเพลาลอยนะครับพอคันที่2ก็เป็นของลูกอีกคนนึงนะฮะก็ใช้เป็นตัวแคปแล้วทีนี้เพราะว่า คันนี้ไม่ได้เอาไปวิ่งงานนะครับก็เป็นแคปไว้ใช้งานที่บ้านไว้ไปเที่ยวนะฮะคุณผู้ชม แล้วก็เปลี่ยนใส่แม็ก สวยๆนะ ก็ช่วงนี้หลายคนอาจจะสงสัยเอ๊ะป้ายแดงทำไมไม่มี คือบางทีแบบช่วงที่ออกรถกันเยอะๆคุณผู้ชมบางทีป้ายแดงเนี่ยมันหมุนมาไม่ทัน นะฮะแต่เดี๋ยวเราก็จะตามให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งทีหลัง นะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตอนที่ลูกค้ารับรถกันอีกทีหนึ่งเลยนะกับบรรยากาศแบบ เย็นสบายมากวันนี้นะฮะฟ้าครึ้มๆคุณผู้ชม นี่ครับพ่อได้เลิกกี่โมงครับ
9 โมง
9 โมงเนาะ
9 นาที
เกียร์ถอยหลังเหมือนคันที่แล้วเลยนะพ่อเนาะยกเหมือนกันแล้วก็คันนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับพ่อ ส่วนเวลาขับรถไปเนี่ยพ่อต้องดูปิดประตูแคปให้สนิทด้วย ถ้าเราปิดประตูแคปไม่สนิทแล้วเราปิดประตูหน้าเดี๋ยวไฟมันจะโชว์หน้าปัด เนาะนะครับ เอา9 โมง 9 นาที ได้ครับพ่อ ขากลับก็เลยจะกลับทางนี้เอา
เขาเปิด
ครับ
โค้งเขาเนินสง่านั่น
แต่เส้นทางมันก็ดีหมดแล้วครับ แต่ว่ามันอาจจะต้องตัดหมู่บ้านตัดอะไรอย่างนี้หน่อยเนาะ สีนี้มันจะคนละสีกับคันที่แล้วครับแม่สีคันที่แล้วมันจะเข้มกว่าหน่อยนึง ครับ ครับ <laughs>
ไม่บาทดีเลย เท่าไรด้วยเท่าไรด้วยคันนี่
ใช่ครับถ้าเพราะว่าราคาที่เขาตั้งไว้อะมันจะเป็นราคาสีขาวถ้าราคาสีขาวมันจะอยู่728,000ครับแต่พอรวมค่าสีไปด้วยมันจะเป็นอีก7,000เป็น735,000ครับผม
จะเบสเซ็ตอะไรที่นี่
ถ้าผ่อนเบ็ดเสร็จคันนี้ก็จะตกอยู่ประมาณ800,000กว่าบาทครับรวมดอกเบี้ยนะครับ ก็ดอกเบี้ยเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับเงินดาวน์จำนวนปีที่ผ่อนอย่างเงี้ยครับ แต่ละคันมันอาจจะไม่เท่ากันมันอยู่ที่เงินดาวน์
70
84งวดครับ
84 งวด
7ปีใช่ครับ
วางเท่าไหร่ คุณเรื่องเท่าไหร่
ก็ถ้าสมมุติอย่างเงี้ยวางเริ่มต้นก็อยู่ประมาณ20,000กว่าบาท30,000ก็เริ่มต้นได้แล้วครับ
ถ้าส่งเดือนละ8,000นี่ต้องวางเท่าไหร่
ถ้า8,000ถ้าผมคร่าวๆ8,000นะน่าจะอยู่ประมาณ200,000ครับพ่อ
วาง200,000
ใช่ครับประมาณนี้ครับ200,000
เดือน8,000
ใช่ครับ แต่แคปยุคสูงทุกวันนี้มันทำมาดีอย่างหนึ่งคือระบบไฟหน้ามันเหมือนตัวท็อปหมดเลยครับ
แม่ก็เขียนหนังสือเก่ง
ใช่ครับ
แม่
ไม่ได้
<laughs>
เขียนชื่ออย่างเก่งเลย
เอาตามาไง
เขียน
ไม่ได้เอาตาที่สองมา
เซ็นตรงนี้เลยใช่ไหมไม่นั่งเซ็นบนโต๊ะใช่ไหมแม่
เขียนชื่อเฉยๆก็นามสกุล
<laughs> ครับชื่อนามสกุลครับ ลมเย็นฝนจะตก
เย็น ฝนตกผิดฤดูกาล
ได้เนาะแต่มี
ได้
อีกกี่นาทีครับพ่อเดี๋ยวพ่อดูเวลาตรงนี้ก็ได้ครับ อีก3 นาทีครับ
โอ้ย
ถุงห่อข้างหลังคือผ้าคลุมนะครับพ่อ
กระเป๋าเอกสาร
กระเป๋าเอกสารอยู่ในเกะครับ
โอ้
ครับผม อันนี้น่าจะใส่ไม่ได้เดี๋ยวพ่อวางข้างหลังก็ได้ครับ <laughs> โอ้โหคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าอากาศดี เย็นจัดจริงๆเอารถมาเช็คเหรอครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวครับมา
โอ้
ครับ
อันนี้โอยูทูบ
ใช่ไหม
ใช่ครับ เคยไปบ้านเฮาอยู่
ครับ
ก็ไปออกรถกันนี่
ใช่ครับพ่อก็ตอนนั้นที่ว่าพ่อจะขายคันเก่า
เออคันเก่า
ครับ
ขายไปแล้ว200,000
เรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้ว
โอนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมพ่อ
เออแล้วมาซื้อคันนี้เงินสด
ครับครับ
จำได้อยู่
จำได้จำได้ครับพ่อ
ส่งเขาออกไปยังเขายังมี
อยู่ครับเมื่อกี้น้องเพิ่งเดินออกมาครับพ่อ
มันก็4 ปี 5 ปีเลยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วคันนี้4 ปีเลยปีจะ5
ครับ อีก3 นาทีครับคุณผู้ชม ใกล้ได้เลิกลูกค้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแม่รอบนรถก็ได้นะครับอีกประมาณ2 นาทีครับ สวยๆเลยนะเทาแลมโบนะคุณผู้ชม สีเนี้ยผมจะบอกอย่างหนึ่งนะเป็นสีที่ถ่ายรูปยากมากยากตรงไหนรู้ไหมฮะ คือเวลาเราถ่ายตอนมืดมันเข้มเลยนะสีแต่เวลาถ่ายตอนสว่างมันจะออกเทาอ่อนๆเลย นะครับฉะนั้นดูตัวจริง จะค่อนข้างมั่นใจแล้วก็ชัดเจนมากกว่าว่า ใครจะมองสีว่าสวยถูกใจหรือเปล่าให้มาดูตัวจริงนะครับสำหรับเทาแลมโบเนี่ยผมก็พยายามถ่ายรูปให้มันใกล้เคียงที่สุดก็แบบ บางทีมันก็ขัดใจตัวเองนะบางทีถ่ายไปก็แบบว่า เอ๊ะมันเข้มไปบางทีก็เอ๊ะสว่างไปมันไม่เหมือนอันจริงนะ ก็พยายามรถถอย เดี๋ยวขยับรถไปข้างหน้าหน่อยก็ได้ครับ ลูกค้าใกล้ได้เลิกแล้ว นี่ครับ ก็บรรยากาศเป็นกันเองนะคุณผู้ชม นะฮะ ลูกค้าก็ขอบคุณมากเลยอุดหนุนเป็นคันที่2นะจาก ชัยภูมินะครับผมชัยภูมิ อย่างมีลูกคนคุณผู้ชมเนี่ยถามว่าผมออกรถไปแล้วคันนึงเนี่ยซื้ออีกคันหนึ่งได้ไหมได้นะอย่างคุณพ่อนะฮะคุณพ่อท่านนี้ก็ ซื้อแล้วคันหนึ่งก็นี่มาซื้อเพิ่มนะฮะเป็นชื่อตัวเองเหมือนกัน นะฮะก็ซื้อได้นะฮะ ไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ไปแล้วครับเดินทางปลอดภัย นะครับเฮงเฮงรวยรวยร่ำรวยเงินทองครับผม กับชัยภูมิ ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ โอเคครับคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้เซลต้นก็ขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันสวัสดีครับผม